สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำ BB Glow กันนะคะ BB Glow คือการฝังสีรองพื้นลงบนผิวหน้า เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวหน้านะคะ ต้องการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน ให้ผิวหน้าเรียบเนียนใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำค่ะ
BB Glow ช่วยเรื่องใดบ้าง BB Glow ช่วยได้เกือบทุกปัญหาผิวพรรณเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้า กระ จุดด่างดำ รูขุมขนกว้าง หลุมสิว หรือริ้วรอยเล็กๆบนใบหน้าค่ะ ขั้นตอนของ BB Glow นะคะ ขั้นแรกคือการเตรียมผิวค่ะ พี่ๆ therapist ก็จะทำความสะอาดผิวหน้าและสครับผิวอย่างอ่อนโยนให้เรานะคะ หลังจากนั้นก็จะลงตัว BB Glow ซึ่งเป็นนวัตกรรมเกาหลีที่ช่วยผลักพวกวิตามินและสีรองพื้นอย่างล้ำลึกค่ะ ส่วนสีรองพื้นที่เลือกใช้นะคะ พี่ๆ therapist ก็จะเลือกใช้เฉดสีที่เข้ากับสีผิวของเรามากที่สุดค่ะ ส่วนใครที่อยากมีแก้มชมพูหรือสีปากละเลือกก็สามารถทำ BB Blush On และ BB ปากได้ด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของ BB Glow แนะนำให้ทำมาร์กหน้าทองคำหลังทำด้วยเลยค่ะ มาร์กหน้าทองคำมี essence ผสมทองคำบริสุทธิ์ สารจากมาร์กจะซึมเข้าสู่ผิวหน้าทำให้ผิวอิ่มเด้ง ช่วยให้ผิวสวยฉ่ำทันทีค่ะ โอ้โห รู้สึกว่าผิวนิ่มและเรียบเนียนขึ้นมากจริงๆค่ะ เพื่อนๆที่กำลังมองหาทรีทเมนต์ผิวดีๆนะคะข้าวปุ้นแนะนำที่นี่เลยค่ะ คลินิกภูเก็ตคอสเมติกค่ะ